โรงเรียนจิตรลดาสายวิชาชีพ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชดำริให้โรงเรียนจิตรลดาขยายการศึกษาเพิ่มขึ้นในสายวิชาชีพ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เปิดในช่วงแรก สาม สาขาวิชา คือ ประเภทวิชาพาณิชยกรรม สอง สาขา คือ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ และสาขาวิชาธุรกิจขายปลีก และประเภทวิชาอุตสาหกรรม หนึ่ง สาขา คือ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์
จิตรดา
โดยสถานที่เรียนเดิมอยู่ที่อาคาร หกศูนย์สี่ และอาคาร หกศูนย์ห้า ในสนามเสือป่า พระราชวังดุสิต ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เมื่อนักศึกษาสายวิชาชีพรุ่นแรกจบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ขยายการศึกษาทางวิชาชีพให้สูงขึ้นเป็นระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ต่อมาจนถึงปัจจุบัน
อุ่นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งใหญ่ จิตแจ่มใสรักเรียนและเพียรขยัน น้อมเกล้าอัญชลีดวงฤดี
ครูจิระ สังเกตกิจ ครูประจำภาควิชาไฟฟ้ากำลัง สอนวิชาปฏิบัติการไฟฟ้ากำลัง ทั้งระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ในโรงเรียนจิตรลดาสายวิชาชีพ
รวมสามัคคี จิตรลดาจิตรลดาจิตรลดา ถิ่นศึกษาสุขเกษมเปรมปรี สิ่งแวดล้อมงามสง่าอาจารย์สอนด้วยปราณีให้เด็กดี
ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์จิระแล้วนะครับอยากจะให้อาจารย์เอ่อแนะนำตัวครับผม
ครูชื่ออาจารย์จิระสังเกตกิจนะครับเอ่อจบจากที่จริงจบจากราชภัฏพระนครนะครับ แล้วก็กำลังศึกษาในระดับปริญญาโทที่มจพนะครับ อยู่ที่โรงเรียนจิตรลดาเนี่ยสอนในสาขาช่างไฟฟ้ากำลังนะครับ รับผิดชอบสอนระดับทั้งปวช ปวส นะครับ วิชาที่สอนโดยส่วนใหญ่จะเป็นวิชาปฏิบัติการ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งไฟฟ้าในอาคารในโรงงาน การติดตั้งไฟฟ้าและการออกแบบระบบไฟฟ้านะครับ เป็นวิชาที่รับผิดชอบโดยหลักๆเป็นวิชาปฏิบัติการนะครับ
ครับก็ข้อแรกนะครับก็อยากจะทราบว่าทำไมคุณครูถึงเลือกที่จะมาทำหน้าที่เป็นครูในเมื่ออ่าอาชีพที่มีอยู่ในปัจจุบันมีรายได้เยอะกว่าก็มีอะครับ
อ๋อ ถ้าพูดจริงๆแล้วอาชีพที่เป็นครูและเป็นครูช่างเนี่ย ผมถามว่าคนที่จะมาสอนจริงๆเนี่ยหาได้ยากนะครับ และคนที่จะรักในความอาชีพเป็นครูก็คือต้องมาถ่ายทอดประสบการณ์เนี่ยหาน้อย โดยส่วนใหญ่แล้วทุกคนก็จะจบมาด้วยวัตถุประสงค์ก็คือต้องการหารายได้หาเงินเดือนที่เพิ่มมากขึ้น ถามว่าอยากที่จะมาเป็นครูตรงนี้เพราะอะไรนะครับ ที่จริงแล้วก็คือหลักๆก็คืออยากให้เด็กมีความรู้นะครับ เพราะว่าเรามองไปแล้วว่าอาชีพของเราที่เราผ่านมาเนี่ย ถ้าเราไม่มีคุณครูที่เคยสอนเรานะครับ ที่เป็นคุณครูช่างเหมือนกัน เราก็ไม่มีโอกาสณวันนี้นะครับ โอกาสณวันนี้ก็คือผมสามารถไปได้ทั้งสองทางก็คือ ผมสามารถไปทำได้เป็นทั้งช่าง หรือว่าเป็นได้ทั้งครู แต่ถามว่าในขณะที่ผมเป็นครูเนี่ย ผมก็สามารถยังได้เป็นช่างได้ด้วย ถามว่าชอบมากไหมที่มาเป็นครูนะทุกวันนี้ชอบมากที่ได้มาถ่ายทอดความรู้ที่คุณครูของผมเคยให้มานะครับ ยังบอกว่าอาชีพครูเนี่ยเป็นอาชีพที่ภูมิใจกว่าอาชีพอื่นๆ เพราะว่าเราได้สอนทั้งศิษย์และได้ทำงานที่ตัวเองทำขณะอยู่ด้วยนะครับ
ครับผมคืออย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับจะมีครูช่างแล้วก็ครูสามัญทั่วไปแล้วก็ครูอื่นๆเยอะแยะนะครับคือผมเอ่อสงสัยว่าทำไมอาจารย์ถึงเลือกที่จะมาเป็นครูช่างครับแทนที่จะไปเป็นครูสามัญทั่วไปครับ
เออที่จริงแล้วจุดมุ่งหมายที่เราเรียนจริงๆเราเราต้องการจะเรียนเพื่อจะเอาอาชีพการประกอบไปทำงานนะครับ เรียนจบมาเพื่อไปไปทำงาน แต่ในในในทางการดำเนินชีวิตเนี่ย บางครั้งการทำงานมันอาจจะเลือกทางของการเป็นครูก็ได้หรือจะเป็นช่างก็ได้ ถามว่ามาเป็นช่างพอเราเรียนไปพักหนึ่งนะครับ มีอายุในระดับหนึ่งแล้วจะมีวุฒิภาวะว่าการเป็นครูเนี่ยได้อะไรมากกว่าที่เราทำงานทั่วไป เราจะได้ทั้งลูกศิษย์ได้ทั้งการเรียนรู้ใหม่ๆ ได้ทั้งกระบวนการสอนใหม่ๆ ในลักษณะการทำงานด้วยที่มีความสุขที่แนวของเราทำงานที่เป็นสายอาชีพอยู่แล้ว ดังนั้นอาชีพที่เป็นอาชีพช่างผมว่าได้เยอะกว่าครูที่เป็นสามัญ เพราะว่าเราได้ทำในอาชีพที่เราทำ แต่ถ้าเราทำเป็นเพียงแค่ครูสามัญก็คือเราจะต้องไปเฉพาะเจาะจงในสาขาวิชาที่มันมันอาจจะจำเจหรือว่าเอาไปใช้จริงๆไม่ได้โดยตรงนะครับ ถ้าเป็นช่างเนี่ย อย่างเช่นครูสอนในช่างไฟฟ้าเนี่ย เราได้ทำในสายสาขาที่เราจบก็คือจบไฟฟ้า แล้วก็สอนเด็กที่จะไปเอาไปใช้ก็คือเป็นสอนเด็กที่เป็นไฟฟ้าด้วย แล้วเราก็ได้อาชีพที่เราทำตรงๆด้วยกับเขาครับ
ครับ แล้วก็อยากจะทราบกิจกรรมที่ครูทำในหนึ่งวันนะครับการสอนอะไรแล้วก็
เอ่อกิจกรรมการสอนใช่ไหมครับ
งานที่ครูได้รับนอกเหนือจากให้สอนนะครับมีอะไรบ้าง
กระบวนการสอนของผมโดยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้เป็นการ สอนทฤษฎีก่อนปฏิบัติหน้างานนะครับ อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ เราก็พยายามจะสอนจากทฤษฎีเรื่องง่ายๆ เพราะว่าในระบบไฟฟ้าจริงๆเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แต่เขาต้องเข้าใจพื้นฐานหลักๆว่ามันคืออะไรทำงานอย่างไรนะครับ ส่วนถามว่า หลังจากหน้าที่หลักของการเป็นครูแล้วนะครับ ครูก็ยังเป็นหัวหน้างานสาธารณูปโภคในสี่ระดับก็คือดูแลโรงเรียนทั้งในโรงเรียนสามัญนะครับ แล้วก็ในโรงเรียนจิตรลดาวิชาชีพ ก็จะดูแลทั้งอนุบาลประถมมัธยมวิชาชีพ ก็ตรงกับศาสตร์หรือวิชาที่เราสอน วิชาที่เราเรียนมาก็คือเราดูแลด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นงานปรับอากาศ งานทำความเย็น งานระบายอากาศทั่วทั่วไปนะฮะงานแสงสว่างทั่วไปครับ
ครับผมแล้วอาจารย์ที่เป็นครูนะครับอาจารย์คิดว่าอาชีพครูเนี่ยมีความมั่นคงมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ต่างจากอาชีพที่เอ่อ
ครับ
อาชีพอื่นๆอะไรยังไงบ้างครับ
ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ อาชีพครูเนี่ยเป็นอาชีพที่มั่นคงนะครับ ถามว่ามั่นคงยังไง อันแรกเลยก็คืออาชีพครูเนี่ยเราจะได้ประสบการณ์โดยตรงจากเด็กทั้งการสอนทั้งการทำงานที่เราจบด้วย แล้วถามว่าความมั่นคงเทียบกับอาชีพอื่นเนี่ย ถ้าเราถามว่าความมั่นคงจริงๆมันอยู่ที่หน่วยงานนะครับ หน่วยงานว่าเราเลือกที่จะไปอยู่ครูตรงเนี้ย อยู่ในสำนักงานไหน อยู่ในสชหรือเปล่า อยู่ในของราชการของกพถ้าเป็นยิ่งเป็นของกพเป็นราชการนี้ ถือว่ามั่นคงมาก และเป็นอาชีพที่ทุกคนในทุกวันนี้ค่อนข้างที่จะ ให้ความสนใจ และเป็นอาชีพที่มีรายได้ค่อนข้างที่จะอยู่แนวหน้า เนื่องจากว่าตอนนี้เราก็เข้าใจว่ารัฐบาลก็ค่อนข้างที่จะสนใจเรื่องอาชีพครู และสวัสดิการของครูค่อนข้างที่จะเยอะเมื่อเทียบกับอาชีพอื่นๆแล้วนะครับ ความมั่นคงจะมากกว่าครับผม
ก็ข้อสุดท้ายก็อยากจะให้ครูเอ่อแนะนำครับ ให้ข้อแนะนำเกี่ยวกับเอ่อนักศึกษาที่อยากจะมาเป็นครู
นักเรียนที่อยากจะเป็นครู
อ๋อ
ครับผม
ที่จริงแล้วผม ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำนะครับ เพราะว่ายิ่งเป็นอาชีพครูที่เป็นครูช่างนะครับ ครูที่ดีต้องทำเป็นก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปสอนคนอื่นหรือว่าถ่ายทอดความรู้ให้กับคนอื่นเนี่ย นักเรียนที่เป็นนักเรียนที่จะเรียนจะมาเป็นครูเนี่ยควรจะต้องสนใจเนื้อหาให้มากๆ เพราะว่าสุดท้ายแล้วลูกศิษย์ของเราจะเป็นตัวสะท้อนเราเองว่าเรามีความรู้มากหรือเปล่า ถ้าเรารู้ทำเป็น ถ่ายทอดเป็นนักเรียนที่ออกมาก็จะเป็นนักเรียนที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็เป็นอนาคตของชาติ การพัฒนาคนในชาติที่สำคัญที่สุดก็คือมาจากครูเนี่ยแหละครับ ดังนั้นก็ต้องฝากนักเรียนทุกคนที่จะมาเป็นครูนะครับ ว่าถึงแม้ว่ามองเป็นอาชีพที่เล็กๆ แต่มันมีความหมายมากนะครับ มีความหมายมาก เพราะเป็นอาชีพที่สร้างคนขึ้นมา ดังนั้นคนที่จะสร้างคน คนที่สร้างคนนั้นจะต้องมีความรู้มากกว่า คนที่ถูกสร้างนะครับ ดังนั้นก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ให้เหมาะสมกับอาชีพตรงนี้นะครับ ก็ฝากตรงนี้
ครับ
ครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับการเอ่อสัมภาษณ์ อาจารย์นะครับ คือเราก็อยากจะขอกล่าวขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับที่ให้คำแนะนำและให้คำสัมภาษณ์ที่ดีและใช้เป็นประโยชน์ได้มากเลยทีเดียวนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ ครับ
หวังว่าคำแนะนำของอาจารย์คงจะ เอ่อทำให้นักศึกษาทุกคนนะครับที่กำลังเรียนครูอยู่ตอนนี้มีแรงขับเคลื่อนหรือว่าคิดออกแล้วว่าจะไปเป็นครูยังไงนะครับครับผมก็ขอบคุณอาจารย์อีกครั้งครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับยินดีครับ
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย
การที่ครูจิระเลือกที่จะมาเป็นครู ก็เพราะอยากจะถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ สู่นักเรียนนักศึกษารุ่นต่อๆไป และที่ครูจิระ เลือกเป็นครูช่าง ก็เพราะอยากจะทำทั้งในสิ่งที่ตัวเองรักนั่นก็คือ การเป็นช่าง และการถ่ายทอดความรู้ ประสบการณ์ แก่นักเรียนนักศึกษาของครู อาชีพครูแม้ค่าตอบแทนจะไม่มากเท่ากับอาชีพอื่น แต่ครูจิระก็ภูมิใจและพอใจในอาชีพครู
เร่งรุดไปให้ทันเวลา กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยหลวงตา ครอบครัวคอยท่าไม่รู้ว่าไป อยู่ไหน ถึงโรงเรียนก็เจียนจะสายจวนได้เวลาเห็นศิษย์รออยู่พร้อมหน้า ต้องรีบมาทำการสอน ไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อนโรงเรียนในดงป่าดอนให้หวยอ่อนสะท้อนอุรา